บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อช่วยในการค้นหาฐานเกิดของเสียงฮัมซะห์ถึงยา อะอะอะอา อะอะอะอา บะบะบะบา บะบะบะบา จะจะจะจา จะจะจะจา ซะซะซะซา ซะซะซะซา ยะยะยะยา ยะยะยะยา ฮะฮะฮะฮา ฮะฮะฮะฮา คอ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  คอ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  ดะดะดะดา ดะดะดะดา ซะซะซะซา ซะซะซะซา รอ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  รอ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  ซะซะซะซา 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 ชะชะชะชา ชะชะชะชา ซอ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  ซอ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  ดอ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  ดอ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  ตอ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  ตอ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  ซอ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  ซอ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  อะอะอะอา อะอะอะอา กะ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  กะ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  ฟะฟะฟะฟา ฟะฟะฟะฟา กะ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  กะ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  กะกะกะกา กะกะกะกา ละละละลา ละละละลา มะมะมะมา มะมะมะมา นะนะนะนา นะนะนะนา วะวะวะวา วะวะวะวา ฮะฮะฮะฮา ฮะฮะฮะฮา ยะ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  ยะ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  หวังว่าคลิปนี้คงเกิดประโยชน์ให้กับนักศึกษาได้ไม่มากก็น้อยนะครับ อินชาอัลลอฮ์